วันนี้นะคะจะมาเริ่มต้นดูงานของป้ารอง ไม่ว่าจะได้ในสิ่งที่สวยงามหรือเสียหายนะคะ ป้าจะมาเล่าให้ฟัง ว่านี่ก็คือต้นไม้ที่เสียหายไปนะคะ ถ้าเสียหายแบบนี้เราก็เอาทิ้งไปเลย เอาไปตากแดดเลยนะคะสำหรับกระถางนี้อาจจะมีเชื้อราค่ะ อาจจะมีเชื้อราเอาไปฆ่าเชื้อราไปตากแดดไว้ก่อนเนาะ สำหรับออมชมพูนี่ก็สวยดีค่ะ สวยดีสมบูรณ์ดีค่ะ มีหญ้างอกด้วย นี่ก็สวยดี นี่ก็เออกวักมรกตชำใบค่ะ นี่ชำใบนะคะ ใบนี่ใบเดิมค่ะ เดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ นี่ ใบเดิม นี่คือต้นเขา ป้าก็เอาใบนี้ออกแล้วนะคะ มีหญ้างอกด้วย เอาออก นี่อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เขาใบหลุดไปแล้วเนี่ย ออกมาแบบนี้ โอ้ นี่ขันหมากราชาค่ะ นี่กำลังแตกแล้วนะคะ ขันหมากราชาเนาะ นี่คือต้นเขาเนี่ยค่ะเนี่ย ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่เนาะ ก็มีหลากหลายต้นนะคะ นี่ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์ ตอนนี้ป้าจะมาเล่าให้ฟังว่าป้ากำลังเก็บดินย้ายต้นเสน่ห์จันทร์นะคะ ย้ายต้นเสน่ห์จันทร์ออกจากกองปุ๋ยหมักเพื่อที่จะเก็บปุ๋ยเก็บดินนะคะ เก็บดินเก็บอย่างไรนี่ ต้นเสน่ห์จันทร์ก็สมบูรณ์แบบนี้เลย อ่า ป้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งนั้นนะคะ ป้าก็จะคั่วเปลือกไข่ใส่ไว้ประมาณนี้เนาะ คั่วใส่ไว้ประมาณนี้ แล้วเวลาป้าย้ายต้นเสน่ห์จันทร์มาดูแลมาเก็บดิน ป้าก็จะย้ายต้นเสน่ห์จันทร์ออกไปแบบนี้ ป้าก็จะเอาดินด้านบน ด้านบนก็จะมีขี้ เอ่อ ขี้ไส้เดือนด้วยนะคะ ป้าก็จะกวาดใส่แบบนี้เลย กวาดใส่แบบนี้ นี่ เสร็จแล้วป้าก็จะยก ออกไปย้าย ย้ายแปลงนะ ย้ายแปลงเพื่อที่จะเก็บ เก็บดินใบไม้ตรงนี้ นี่ค่ะ ใบไม้ตรงนี้ยังไม่ย่อยสลายมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอใช้ได้แล้ว เพราะว่าต้องดูแลต้นเสน่ห์จันทร์ เพราะว่าต้นเสน่ห์จันทร์ของเราเนี่ย ต้องย้าย นี่ค่ะ รากเขาตึมตึม รากเขาตึม ต้องย้ายออกไปพื้นที่ตรงนี้นะคะ ย้ายดินออกไปไหน ออกมาทับตรงนี้ค่ะ ทับแปลงใหม่ เพื่อที่จะย้ายต้นเสน่ห์จันทร์ดูแลเข้าไปแบบนี้นะคะ ดูแลไปเรื่อยๆ ย้ายมาตรงนี้ แต่เวลาย้ายเราต้องระวังใบอย่าให้เกยกันนะคะ อย่าให้ทับกัน เพราะว่าอะไร เพราะถ้าใบทับกันเขาจะ ถ้าฝนตกจะมีอาการเน่านะคะ มีอาการเน่าเราก็ อย่าให้ใบของเขาเกยกัน เดี๋ยวป้าจะมาขยับทั้งหมดเลยนี่ค่ะ ป้าจะมาจัดจัด เพราะว่าตรงนี้นะคะ เขาเริ่มจะเกยกันแล้ว ป้าก็เลยจะต้องขยับขยาย เพราะเขาโตไปเรื่อยๆนะคะ เขาโตไปเรื่อยๆเห็นไหมคะเนี่ย อย่างนี้เราก็สามารถแยกแยก เอาเป็นต้นๆได้แล้วนะคะเนี่ย นี่ก็หนึ่งต้น สองต้น สามต้นค่ะ เขาแยกหน่อออกมาได้นะคะ เอามาแยกพันธุ์ได้ แต่ต้นเสน่ห์จันทร์นี่ขยายพันธุ์ง่ายหน่อย ก็คือท่อนพันธุ์ของเขาเราก็สามารถขยายได้ หน่อก็ขยายได้นะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์เป็นไม้ที่เป็นไม้มงคลที่สวยงามมากๆ เป็นเสน่ห์ใบสวยงามมากเลยนะคะเนี่ย ฟอร์มนี้สวยมากเลยค่ะ ดูรากดูรากนะคะ เขาจะออกมาแบบนี้ ถ้าใบเขาเริ่มจะแบบขยายมาติดกัน เราก็ต้อง รีบขยายย้ายออกมาจากจากเขานะคะ เพราะว่าแยกเขาออกมาเพราะมันเดี๋ยวจะกลายเป็นเกยกันแล้วใบจะเน่าเสียดายนะคะ การดูแลเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ปลูกอะไรเราต้องคอยใส่ใจ นี่รอยน้องเขากินเม็ดลำไย แล้วเขามาโยนไว้ในแปลงของเราเหตุผลอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเราก็จะได้เอาเม็ดลำไยไปใส่อนุบาลในกระถางเอาไว้นะคะเราก็เตรียมกระถางมาแบบนี้ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะคะ เอาเท่านี้พอทำง่ายๆแบบนี้ไม่ต้องลองวิธีรีตอง เดี๋ยวดูซิว่าเป็นอย่างไร ว้าวรากเยอะมาก เราก็จะใส่ไปแบบนี้นะคะ ทำง่ายๆแบบนี้ไม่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 เป็นไรเลยนะคะเพราะว่า เขาแข็งแรงเขามีรากแก้ว ป้าก็จะทำแบบนี้แล้วก็รดน้ำทิ้งไว้ในร่มเนี่ยค่ะ กดๆนะคะเวลาเราปลูกต้นไม้อย่าลืมกด กดนะคะกดข้างๆ กดให้แน่นไปเลยแล้วเราก็มารดน้ำให้ชุ่มไปเลยนะคะเวลาเราย้ายต้นไม้แบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ